ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะเป็นการแนะนำการเล่นซออย่างหนึ่งว่า เราจะจำได้ยังไงว่า โอ้ข้างโน้ตมันมีกี่ตัว คือมันโน้ตมันมีหลายตัวอยู่ แต่ที่นี้คือการที่ผมตัดให้มันมาเหลือน้อย พอที่เราเล่นได้อย่างเช่นอย่าง สายในมีสามเสียง พอเราขึ้นไปตัว ไอ้ตัวนี้มัน พอมาเติมตัวนี้ปั๊บคนมันก็จะหลงครับถ้าเราใช้ให้มันง่ายๆว่าเรมีฟาซอลลาทีโดเร ครับอันนี้มันก็คนก็จะจำง่าย แล้วก็อยากจะลงโน้ตก็ สองนิ้วแล้วก็จำง่ายว่าอ๋อคันชักไปด้านซ้ายสุดดึงมา กดกดกดแทงเข้าไป กดแล้วก็แทงคันชักเข้าไป ปล่อย กดตัวนี้กลาง นี่ครับ เอาแค่นี้ซอน ลากดแทงเข้าไป ปล่อยกดนิ้วกลาง นี่ครับ ครับตัวนี้มันก็จะง่าย ครับครับมันก็เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็อีกอย่างนึงก็ ค่อยมาทำอีกคลิปหนึ่งครับเนี่ย